กับงูหายากที่จังหวัดสตูลครับเป็นงูอะไรเห็นบอกว่าเป็นงูเผือกงูเผือก2ตัวกำลังรัดกันอยู่เหมือนมันกำลังสมสู่กันอยู่ท่านผู้ชมไปดูเพจ Facebook ของคุณอาคมหน่อยครับอายุ 46 ปีไหน
ใครรู้จักบ้าง
นี่เหรอ
งูเผือก
งูเผือก
เออขาวจริง
แต่พอเห็น
หายากนะที่ควนกาหลงสตูล
ก้าวก็ตกใจแล้วครับ
อืม
นะครับ
แต่นี่กวางกับโลโก้อยู่
ตร งกลางท้องมันเนี่ยเหมือนมีร่องดำๆไอเราก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญงูซะด้วย
งานร่องดำ
ร่องดำนี่เห็นชัดเลยเห็นไหมมันก็แปลกตาดีนะปกติงูมันจะเป็นสีเขียวมั่งนะสีดำมั่งล่ะถูกไหม
อืม
มันกำลังสมสู่กันอยู่นะครับคุณอาคมบอกว่าถ่ายคลิปไว้ตอนนั้นเนี่ยไปรับถมที่ดินในสวนปาล์มไอตอนแรกเข้าใจว่าเอ๊ะงูทางมะพร้าวหรือเปล่านะแต่สีกับขนาดเนี่ยเอ๊ะผมไม่เคยเห็นจริงๆนะทางมะพร้าวไม่ใช่สีนี้นี่นะไม่กล้าเข้าไปจับเพราะว่ากลัวเป็นงูเจ้าที่แล้วไม่รู้ว่ามันมีพิษหรือเปล่าอย่างนี้ครับ เบื้องต้นนะฮะมีคนมาให้ข้อมูลนะครับบอกว่างู2ตัวที่มันกำลังรัดกันอยู่กำลังเหมือนสมสู่กันอยู่แบบนี้น่าจะเป็นงูกาบหมากหางนิลมันไม่มีพิษหรอกนะครับแต่ใครที่เห็นขึ้นชื่อว่างูแล้วไม่อยากไปยุ่งนะ
อืม
เป็นงูที่หายากครับท่านผู้ชมครับแล้วชาวบ้านเขาก็มีความเชื่อกันนะครับว่าเจ้างูกาบหมากหางนิลเนี่ยมันเป็นงูเฝ้าขุมสมบัติ
เหรอ
เขาว่าอย่างนั้นนะ
โอ้
ตามความเชื่อ
ค่ะ
อีกจุดหนึ่งนะครับยังอยู่ที่สตูลฮะวัดมงคลมิ่งเมืองหรือว่าวัดป่าช้าจีนนะครับ เจ้าหน้าที่นะได้รับแจ้งนะครับบอกว่าพระในวัดบอกว่าโยม งูเข้ามาในวัดเนี่ยนะงูตัวใหญ่พอสมควรนะอยู่ใต้ท่อระบายน้ำของวัด
โอ้
นี่ตรงแท้งน้ำนี่
อ่า
เขากลัวว่ามันจะฉกญาติโยมแล้วก็ฉกพระเห็นไหมฮะ เจ้าหน้าที่ก็ไปนะครับก็ไปดูว่างูอะไรโอ้ยมันหลบซ่อนตัวเก่งเหลือเกินแล้วก็โอ้ยรั้นมากก็พยายามจะดึงออกมามันก็ไม่ยอมออกมา
ดื้อจริงๆโอ้
มันดื้อฮะมันคือไอ้เหลือม
ใหญ่มาก
ไอ้ตัวนี้ใหญ่กว่าที่แชร์เล่าให้ฟังอีก
โอ้
อุ้ยนี่กี่เมตรน่ะ เห็นบอกว่าประมาณ 5-6 เมตร
โหยาวมากเลยอ่ะ
ทั้งยาวทั้งใหญ่เลยดูสิ
อ๋อ
โอ้ยอ้วนด้วยเห็นไหมฮะท้องป่องเชียวตรงกลางลำตัวเห็นไหมเป็นขดๆอยู่ไม่รู้มันกินอะไรเข้าไป พระท่านก็บอกแบบนี้ครับบอกว่าโยม นะก่อนหน้านี้นะวัดนะโอ้ยหมาแมวนะครับอยู่ที่วัดนะเต็มไปหมดเลยครับแต่ช่วงหลังเอ๊ะไอ้ดำมันหายไปไหนอะ
อืม
ไอ้ขาวมันไปไหนอะไอ้ห้อยมันไปไหนอะ
โอ้
มันหายไปฮะอย่างไร้ร่องรอยแบบนี้จนกระทั่งมาเจองูตัวนี้ครับตัวใหญ่ฮะแล้วก็หลวงพ่อบอกว่าได้ยินเสียงกุกกุกกักกักกุกกุกกักกักอยู่ใต้กุฏิแบบนี้
อืม
แล้วหมามันก็เห่าหอนอาตมาก็ลงมาดูงูตัวเริ่มเทิมแล้วติดท่ออยู่ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่เทศบาลเขาโชคดีนะมันไม่เลื้อยขึ้นมาบนกุฏินะถ้ามันเลื้อยขึ้นมาแล้วอาตมาจำวัดอยู่เนี่ยสงสัยจะโดนมันรัด
อือหือ
อาตมาว่าอย่างนั้นหลวงพ่อว่าอย่างนั้น
ค่ะ
เบื้องต้นนะเจ้าหน้าที่ใช้คนถึง5คนนะครับดึงงูเหลือมออกมาจากท่อระบายน้ำได้แถวแถวแท้งน้ำนะครับใช้เวลาประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับใช้สว่านเจาะข้างท่อระบายน้ำแล้วก็ดึงออกมาได้และหลังจากนั้นก็เอาเจ้างูตรงนี้ไอ้เหลือมเนี่ยนะฮะ 5-6 เมตรปล่อยคืนสู่ธรรมชาติครับ